ชาวลัคนาราศีกุมสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหร พัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรลูกอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ในจังหวะที่ดาวอังคารโคจรยกย้ายจากราศีธนูไปสถิตณราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ 15 มกราคม 2569 เวลาเที่ยงนะคะ และก็จะอยู่ถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 1:34 น.มาดูกันว่าในช่วง 1 เดือนกว่าๆนี้ ดาวอังคารจะส่งผลต่อท่านอย่างไรบ้าง สำหรับชาวลัคนาราศีกุม ดาวอังคารโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีมังกร ตรงกับเรือนวินาศค่ะ ช่วงนี้ท่านอาจรู้สึกว่าพลังงานของตัวเองลดลง รู้สึกเหนื่อยง่ายกว่าปกติ หรือมีความรู้สึกอยากอยู่คนเดียว อยากหลีกเร้นจากผู้คน ต้องการเวลาส่วนตัวมากขึ้นนะคะ บางท่านก็อาจจะทำงานเบื้องหลัง ทำงานลับๆ ทำงานที่ไม่ค่อยมีใครเห็น เป็นงานที่ต้องการความเงียบสงบ หรือว่าทำงานคนเดียวมากกว่าการทำงานเป็นทีมนะคะ สำหรับท่านที่ทำงานเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้อื่น งานการกุศล งานในโรงพยาบาล งานสืบสวน งานข่าวกรอง หรืองานที่ต้องเสียสละ เช่น พยาบาล แพทย์ที่ดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย เจ้าหน้าที่ในเรือนจำ นักสังคมสงเคราะห์ นักสืบ หรือว่าผู้ที่ทำงานในสถานที่กักกัน ช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ท่านมีพลังในการทำงานเหล่านี้ได้ดี ถึงแม้ว่าจะต้องเสียสละต้องอดทนอย่างมากค่ะ บางท่านก็มีความสนใจในเรื่องจิตวิทยาเชิงลึก เรื่องโหราศาสตร์นะคะ หรือบางท่านก็จะใช้เวลาในการทำสมาธิ ฝึกโยคะ หรือหันไปสนใจเรื่องจิตวิญญาณ เรื่องความสงบภายในเพื่อจัดการกับพลังลบๆต่างๆที่ท่านรู้สึกอึดอัด รู้สึกกดดันอยู่ข้างในใจค่ะ อย่างไรก็ตามช่วงนี้ท่านน่าจะต้องระวังเรื่องศัตรูลับหรือว่าคนที่หักหลังนะคะ อาจจะมีคนที่แอบอิจฉา แอบริษยา แอบทำร้ายท่านโดยที่ท่านไม่รู้ตัวค่ะ อาจจะถูกนินทาใส่ร้าย หรือถูกทำลายชื่อเสียงแบบลับๆ โดยที่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำนะคะ โดยเฉพาะคนที่แสดงตัวว่าเป็นมิตรแต่อาจจะมีเจตนาร้ายซ่อนอยู่ค่ะ นอกจากนี้ก็ฝากให้ ระวังอุบัติเหตุนะคะ โดยเฉพาะในเวลากลางคืนหรือว่าในที่ลับตาในที่เปลี่ยวจะเดินทางไปไหนมาไหนโดยเฉพาะในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยเนี่ยขอให้ระวังมากๆค่ะ ส่วนในเรื่องสุขภาพนะคะ บางท่านก็อาจจะได้รับการรักษาในโรงพยาบาลในช่วงเวลานี้นะคะ ก็ขอให้ดูแลสุขภาพให้ดีค่ะ ฉัตรก็ ขอสรุปนะคะในส่วนของดาวอังคาร จังหวะที่ดาวอังคารอยู่ในเรือนวินาศนะคะ ขอให้ท่านพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ใช้เวลานี้ในการฮีลใจตัวเองนะคะ เวลาที่พลังงานกลับมาท่านก็จะแข็งแกร่งและพร้อมรับมือกับทุกสิ่งได้อย่างแท้จริงค่ะ และตอนนี้เรามาดูเรื่องดาวจรกระทบดาวเดิมนะคะ ในกรณีที่ท่านมีดาวตั้งรับอยู่ มาดูกันว่าเมื่อดาวอังคารจรมาจะส่งผลกับดาวตั้งรับอย่างไรบ้าง ในกรณีที่ท่านมีดาวอาทิตย์ตั้งรับ เมื่อดาวอังคารจรมาอันนี้ต้องระวังอย่างมากเลยค่ะ เพราะมีเกณฑ์ว่าจะมีเหตุร้ายต่างๆ ถึงขนาดว่าทำให้เลือดตกยางออกนะคะ รวมถึงระวังฟืนไฟระวังพิษต่างๆ และระวังเรื่องสุขภาพระวังเรื่องการเงินค่ะ กรณีที่ท่านมีดาวจันทร์ตั้งรับ ดาวอังคารจรมาก็คือว่าท่านจะมีโชค แต่ว่า ท่านตั้งใจอะไรเอาไว้ก็ต้องทำตามที่ตั้งเอาไว้อย่าชักช้านะคะ ส่วนข้อพึงระวังก็คืออาจจะมีอาการอ่อนเพลียหรือว่ามีเหตุทำให้ตกใจค่ะ ในกรณีที่ท่านมีดาวอังคารตั้งรับ เมื่อดาวอังคารจรมาอันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ เช่นอาจจะมีเหตุไฟไหม้นะคะ หรือว่ามีเรื่องตกใจได้รับข่าวร้าย หรือ บางทีก็อาจจะไปถึงขั้นเกิดอุบัติเหตุนะคะ หรือว่า มีเหตุต่างๆที่ทำให้ชีวิตไม่มีความสุขค่ะ ในกรณีที่ท่านมีดาวพุธตั้งรับ เมื่อดาวอังคารจรมาก็คือข้อดีนะคะ จะได้ทานอาหารที่ถูกปากถูกใจนะคะ ถ้ามีโรคอะไรเจ็บป่วยอะไรก็จะทุเลาลง แต่ข้อพึงระวังก็คือเรื่องของการมีปากเสียงเรื่องความขัดแย้งค่ะ กรณีที่ท่านมีดาวพฤหัสบดีตั้งรับ เมื่อดาวอังคารจรมาข้อดีก็คือท่านจะได้ลาภผลต่างๆ อาจจะเป็นสิ่งของเป็นเสื้อผ้านะคะ แต่ข้อพึงระวังก็คือว่าอาจจะมีเรื่องกับผู้หญิง หรือว่ามีเหตุอะไรที่ทำให้ผิดหวังทำให้รู้สึกเครียดค่ะ กรณีที่ท่านมีดาวศุกร์ตั้งรับเมื่อดาวอังคารจรมาอันนี้จะมีแต่ข้อดีนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์กับดาวอังคารเขาเป็นคู่กันค่ะ ข้อดีก็คือท่านจะรอดพ้นจากอันตรายต่างๆ มีโชคลาภ จะได้คู่ครอง มีคนมาเยี่ยม และก็ได้พบกับความชื่นอกชื่นใจค่ะ กรณีที่ท่านมีดาวเสาร์ตั้งรับเมื่อดาวอังคารจรมาอันนี้ต้องระวังมากๆนะคะ เช่นมีอุบัติเหตุ มีโรคต่างๆ มีความแตกหัก มีความสูญเสีย มีปาก มีเสียง มีสุขภาพที่เสื่อมโทรมนะคะ หรือว่าคนที่เคยอุดหนุนเกื้อกูล กลับเป็นว่าไม่ได้สนับสนุนเหมือนที่ผ่านมารวมไปถึงอาจจะคิดร้ายได้ด้วยค่ะ กรณีที่ท่านมีพระราหูตั้งรับเมื่อดาวอังคารจรมาอันนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะวิวาทอย่างร้ายแรง มีการเสียทรัพย์ มีความเศร้าใจ มีอันตรายต่างๆ ระวังฟืนไฟนะคะ หรือมีเหตุทำให้ตกใจ มีความยุ่งยุ่ง มีความชุลมุน รวมถึงมีการพ่ายแพ้ให้แก่คนที่ต่ำกว่าค่ะ กรณีที่ท่านมีดาวพระเกตุตั้งรับเมื่อดาวอังคารจรมาให้ระวังโรคเก่าจะกำเริบ อาจจะมีผื่นคัน มีฝีมีหนอง ผงเข้าตานะคะ หรือว่าถูกทวงหนี้ทำให้ร้อนอกร้อนใจ และกรณีที่ท่านมีดาวมฤตยูตั้งรับเมื่อดาวอังคารจรมาให้ระวังในเรื่องของการเจ็บตัวอุบัติเหตุ ระวังของมีคม สุขภาพน่าจะไม่ค่อยดีละค่ะ มีความเหน็ดเหนื่อยอย่างมาก หรือว่ามีเรื่องกระทบใจอย่างรุนแรงค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นผลของดาวอังคารจรที่มากระทบดาวเดิมทั้ง 10 ดวงนะคะ เมื่อเรามีข้อมูลมีวิชาความรู้ เราจะได้เตรียมตัวให้เหมาะสมสอดคล้องค่ะ ก่อนจากกันหากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ฉัตรขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดอำนวยพระพรให้ท่านและครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจตลอดปี 2569 ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ